พี่น้องครับคลิปนี้ยังอยู่บ้านโปโรหมู่สิบสามตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิงวิธีการเฮ็ดปลาแดดเดียวของชุมชนครับแรกเพิ่นทำการนอกปลาซะก่อนครับเมื่อนอกเสร็จแล้วเพิ่นก็มาเลือกปลาเพื่อเตรียมที่สิเอาไปชำแหละครับพี่น้องครับซึ่งชุมชนเพิ่นก็สมัครสมานสามัคคีชำแหละซอยกันครับพี่น้องครับซึ่งมันบ่แม่นน้อยเลยชุมชนบ้านโปโรนี่ก็เป็นชุมชนที่ฝึกอาชีพให้ชาวบ้านอยู่เรื่อยๆนะครับหลังจากที่ชำแหละซอยกันแล้วก็เอาไปล้างซะก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับหลังจากล้างจนมันสะอาดจัก
อันดับ
สองสาม น้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเอาไปทำการปรุงรสเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับผมมีรสดีน้ำปลาผงชูรสปกติเลยครับทำการปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับเมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็แบ่งกันให้ผู้เขาฟังอบรมให้ผู้เขาฟังอบรมนำไปตากแดดจัดๆจักมือนึงก็สามารถนำเอามาทอดกินได้แล้วครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่ขอขอบคุณสถานที่ครับบ้านโปโรหมู่สิบสามตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ใหญ่หอมครับผู้ใหญ่บ้านบ้านโปโลหมู่สิบสามแล้วก็พี่เลี้ยงกสศภาคอีสานและก็คุณแม่แม่ทุกคนเลยนะครับที่ผมได้มาถ่ายทอดและก็เผยแพร่สินค้าชุมชนของบ้านโปโลครับขอบพระคุณครับ
เมื่อ ผม ครับ และ พี่ สิน